สวัสดีครับผมพนักการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่สามเดือนสี่ สองห้าหกหกกันนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของพ็อตเตอร์ไม่รอดใครคือตัวเต็งคุมเชลซีแทนและก็เรื่องของผีแพ้ลาซิก้าส่อหลุดท็อปโฟร์พร้อมและไปฟังครับ พ็อตเตอร์ไม่รอดเชลซีแถลงปลดพ็อตเตอร์อย่างเป็นทางการเรียบร้อยหลังทำผลงานสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงและล่าสุดแถมยังแพ้ส่งท้ายแอสตันวิลล่าไป สองศูนย์ การปลดพ็อตเตอร์ของทอมโบลี่เจ้าของทีมล่าสุดหน้าที่นี้ส่งต่อให้บรูโน่ซาเตอร์คุมทีมแทนเป็นการชั่วคราวไปก่อนและทางเชลซีได้แถลงการไว้ว่า เชลซีขอประกาศว่าแกรม พอตเตอร์พ้นไปจากสโมสรแล้วแกนตกลงร่วมกับสโมสรถึงการเปลี่ยนแปลงแกนพาเราเข้ารอบแปดทีมถ้วยแชมเปี้ยนลีกซึ่งเราจะเจอกับเรอัลมาดริดเชลซีขอขอบคุณแกนสำหรับความพยายามและความทุ่มเททั้งหมดของเขาและเราปรารถนาให้เขามีอนาคตที่ดีและทางทอมโบลี่และเอบัตเอสบาลีได้กล่าวเสริมไว้ว่าในนามของทุกคนในสโมสรเราอยากขอบคุณแกนจากใจจริงถึงความทุ่มเทของเขาที่มีต่อเชลซี เราเคารพแกนเป็นอย่างสูงทั้งในฐานะโค้ชและบุคคลเขามีความเป็นมืออาชีพและเราผิดหวังกับผลลัพธ์ ใครคือตัวเต็งคุมเชลซีแทนหลังจากการปลดแกรม พอตเตอร์ของทีมเชลซีทำให้เชลซีอยู่อันดับที่สิบเอ็ดมีสามสิบแปดแต้มห่างจากอันดับท็อปโฟร์ถึงสิบสองแต้มตอนนี้ทางบอร์ดบริหารเชลซีต้องทำงานหนักเพื่อหาคนใหม่มาคุมเพื่อกอบกู้สถานการณ์ของทีมและจะมีใครกันบ้างไปฟังครับ ยูเลียน นากินมันเพิ่งตกงานได้ไม่นานจากการคุมไบเยิร์นมิวนิกแต่ผลงานได้พาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเมื่อซีซั่นที่แล้วมาได้ดังนั้นเชลซีถ้าหากต้องการกุนซือพลังหนุ่มต้องรีบคว้าเลยก่อนมีทีมอื่นดึงตัวไป มาริซิโอ โปเชติโนตอนนี้เจ้าตัวยังคงว่างงานอยู่และยังเคยมีข่าวกับเชลซีมาแต่ว่าการดึงโปเชติโนมานั้นอาจต้องแย่งกับเทอร์มอนฮอตสเปอร์ที่เพิ่งปลดกุนซือไปเช่นกันดังนั้นทางเชลซีอาจต้องทุ่มสุดตัวในการดึงโปเชติโนมาคุมทีมหลุยส์ เอนริเก้ดีกรีการคุมทีมแชมป์ลาลิก้าสองสมัยและแชมป์เป็นลีกหนึ่งสมัยให้กับทีมบาร์เซโลนาและปัจจุบันเจ้าตัวยังว่างงานอยู่และมีข่าวพูดถึงเชลซีอยู่ก็อาจมีสิทธิ์เข้ามาคุมเชลซีได้ ซีเนดีน ซีดานเป็นอีกหนึ่งคนที่พูดถึงบ่อยๆในการคุมทีมเชลซีมีผลงานพาทีมเรอัลมาดริดด้วยการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกสามสมัยและแชมป์ลาลิก้าสเปนสองสมัยและและตอนนี้ยังไม่คุมทีมไหนและตอนนี้ยังไม่คุมทีมไหนถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เชลซีต้องดึงมาคุมทีมแล้วโซเซ่ มูรินโญ่นี่คือที่สุดของตำนานเชลซีพาทีมคว้าแชมป์ลีกสามสมัยแต่ปัจจุบันเจ้าตัวคุมทีมโรม่าอยู่แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่หวนไปคุมเชลซีถ้าหากเจ้าตัวตัดสินใจ คงยินดีไม่มีปัญหาเพราะด้วยประสบการณ์ของมูรินโญ่น่าจะกอบกู้วิกฤตสโมสรได้แน่นอน ผีแพ้ลาสิก้าส่อหลุดท็อปโฟร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนที่ผ่านมาได้บุกไปแพ้นิวคาสเซิล สองศูนย์ ด้วยการทำประตูของโจเบนล็อกนาทีที่ หกสิบห้า และแคแลนวิลสันนาทีที่ แปดสิบแปด ทำให้แมนยูกับการลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ชักจะไม่ง่ายซะแล้ว โดยแข่งไป ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ สิบห้า เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ได้ ห้าสิบ แต้ม ร่วงหล่นมาอยู่ที่ สี่ ของตารางและมีโอกาสร่วงอีก โดยแอนดี้ฮาวได้ทำการบ้านมาอย่างดีในการรับมือแมนยู ไม่ว่าจะเป็นการครองบอลที่เหนือกว่า ห้าสิบสองต่อ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสยิงเข้าเป้าได้มากถึง สิบเอ็ด ครั้ง แต่เข้ากรอบได้แค่ สาม ครั้ง และยังสร้างปัญหาให้กับแผนหลังแมนยูได้ตลอดอีกด้วย ในส่วนของแมนยูการขาดกาเซมิโร่ทำให้แถวกลางดูดรอปลงไป ต่อให้มีแม็กโทมินีมาแทนก็ไม่เท่ากับกาเซมิโร่ ไม่มีแผนกลางของแมนยูคนไหนที่จะหยุดเกมรุกของนิวคาสเซิลได้เลยสักคน โดยทางเทนฮาวได้ออกมายอมรับการพ่ายแพ้ครั้งนี้ไว้ว่า ผมเกลียดที่จะพูดแบบนี้ แต่วันนี้ทีมที่ดีกว่าเป็นฝ่ายชนะ ผมต้องบอกตามตรงไม่ว่าจะเป็นความมุ่งมั่นการผ่านบอลและความหิวกระหาย พวกเขาต้องการชัยชนะ และพวกเขาชนะ เรามีโอกาสของเรา แต่คุณต้องทำประตูให้ได้เหมือนที่พวกเขาทำสำเร็จ มันไม่ดีพอ เราเปิดช่องให้พวกเขามีโอกาสมากมาย การที่ลุ้นคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยอีกสองรายการไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อฟอร์มในลีกของเรา คุณต้องให้ความสำคัญกับทุกเกม เรารู้ว่าจะเจองานยากในการบุกมาที่นี่ และผมรู้ว่าพวกเขาต้องการแก้แค้น เอริก เทนฮากกล่าว ถ้าหากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ